นิทานเรื่องนักเรียนพะโล้มาแล้ว โรงเรียนมีแต่เรื่องสนุก ได้เล่น เรียนรู้ ฝึกวินัย เรื่องและภาพโดยรัตนาคชนาถ เล่าโดยนางสาวเกษราพรคุ้มคง ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ปกหน้า ปกหลัง ปกใน นิทานเรื่องนักเรียนพะโล้มาแล้ว ฮิปโปน้อยชื่อพะโล้ วันนี้ตื่นนอนเช้ากว่าที่เคย ต่างจากทุกๆวัน อาบน้ำเร็วพลันไม่โอ้เอรีรอ ซูซา เสร็จแล้วพะโล้แต่งตัวสวมชุดใหม่เอี่ยม วันนี้เป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะพะโล้ เมื่อพะโล้แต่งตัวเสร็จแล้ว พะโล้ก็รีบวิ่งมาหาคุณแม่เพื่อที่จะรับประทานอาหาร พะโล้ตะโกนดังๆว่า นักเรียนพะโล้มาแล้วครับ จอก ท้องร้องพอดี คุณแม่พะโล้เตรียมอาหารไว้พร้อมแล้ว คุณแม่พะโล้บอกว่า พะโล้เอาของเล่นวางไว้ก่อนสิจ้าลูก ตั้งใจกินอาหารนะ วันนี้คุณแม่ทำแกงจืด คุณแม่ทำไข่ดาว พะโล้ไม่รีรอ ก็รีบตักข้าวกินอย่างอร็ดอร่อย เมื่อพะโล้รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว คุณพ่อก็ขี่จักรยานไปส่งพะโล้ที่โรงเรียน โรงเรียนของพะโล้อยู่ใกล้ๆบ้าน พะโล้ผ่านเพื่อนบ้าน ต่างทักทายว่า โอ้โห นักเรียนพะโล้มาแล้ว เมื่อถึงที่โรงเรียน มีคุณครูเสือมายืนรอรับเด็กๆ พะโล้ไม่รีรอ พะโล้กล่าวทักทายคุณครูว่า สวัสดีครับ คุณครูเสือ คุณครูเสือก็กล่าวทักทายพะโล้ว่า สวัสดีจ้าพะโล้คนเก่ง ไปเข้าห้องเก็บกระเป๋าและส่งการบ้านให้เรียบร้อยนะจ๊ะ พะโล้ก่อนที่พะโล้จะเดินเข้าห้อง พะโล้หันมาสวัสดีคุณพ่อ แล้วก็กล่าวว่า สวัสดีครับคุณพ่อ คุณครูเสือพาพะโล้ไปที่ห้องเรียน พะโล้มาแล้วจ้า นักเรียนเต่าน้อยก็มาด้วยนะ พะโล้แนะนำตนเอง และได้รู้จักกับเพื่อนใหม่มากมาย อยู่ที่โรงเรียนนักเรียนพะโล้ได้เรียนหนังสือ ฝึกเขียนและอ่าน พูดออกเสียงดังฉะฉาน ด้วยความชื่นบาน จนคุณครูเอ่ยชม อ้าวพะโล้ บอกคุณครูสิ ตัวพยัญชนะไทยตัวนี้อ่านว่าอะไร พะโล้อ่านว่า กอไก่ครับคุณครู โอ้โหเพื่อนๆ พะโล้เก่งจังเลยตบมือให้พะโล้หน่อย อยู่ที่โรงเรียนมีกิจกรรมหลากหลาย พะโล้และเพื่อนๆได้วาดรูป ปั้นดินน้ำมัน และเล่นกันอย่างสนุกสนาน ได้คิดและได้ใช้จินตนาการอย่างเพลิดเพลินใจ อยู่ที่โรงเรียนนักเรียนพะโล้ได้ฝึกวินัย รู้จักการต่อแถวเข้าคิว รับประทานอาหาร ไม่แย่งแซงกัน มีระเบียบวินัย คุณครูฝึกให้เด็กๆรู้จักการช่วยเหลือตนเอง อยู่ที่โรงเรียนนักเรียนพะโล้ได้เต้นโยกย้าย พะโล้ไม่ได้เป็นเด็กขี้อาย เพื่อนๆทุกๆคนกล้าแสดงออก พอถึงเวลาบ่าย เด็กๆทั้งหลายก็เตรียมตัวกลับบ้าน นักเรียนทั้งหลายไหว้สวัสดีคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครู คุณครูก็กล่าวทักทายกับเด็กๆว่า สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ